นี่ไงมันเซตได้ อ่ะ เสร็จคลิปแล้วพี่ ลองดู มันเป็นมุมที่กิฟไม่ถนัดอะถ้าเป็นแบบ ไออะไรนะเกม พี โอ เอส อะมันก็ข้างนี้ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่เมาส์ ไอ้ด้านใหม่ ไม่เคยมา มันมาอยู่ข้างหลังอะ มีคนโง่ไม่ยอมวิ่งเลย เนี่ย เนี่ย ยาก ใช่ เคยฮีโร่เลยเนี่ย อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะรออีกแล้ว ยากอ่ะ Eliminate ดิ เปลี่ยนเปลี่ยนปุ่มแล้วเดี๋ยวขอเล่นใหม่เพิ่งเล่นไปรอบเดียว
ไม่เปลี่ยนอ่ะ
ไม่ถนัดอ่ะ
จริงเหรอเขาเล่นเกมเขาก็ใช้ปุ่มนั้นกันนะ
จริงเหรอ
เออ มันต้องใช้เมาส์ด้วยนะ
ก็ไม่เห็นต้องใช้อ่ะ ต้องใช้เมาส์ด้วยเหรอ
มีมีมุมมองบางด่านมันต้องมีเมาส์ด้วยแบบเล่นบอลน่ะ
อ่ะชิปเอง เล่นตาเดียวเหรอ แต่เล่นเกมพวกนี้เก่งไงเล่น ทำอะไรวะเนี่ย คืออะไรวิ่งเล็กๆเนี่ยเหรอ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้เก่งว่ะคนที่สาม
อะไรวะ อะไรวะ ฟุกว่ะ เอาแล้วคนนี้ เฮ้ยเข้าอ่ะ อ๋อมันจะแรนดอม
หนีน้ำขึ้นมั้งไม่รู้
อะไรวะ rotate link ฮะ
ไม่รู้อันนี้ไม่เคยเล่น อ๋อต้องหนีไอ้ obstacle อ่ะ อย่าหล่นนะหล่นแล้วแพ้
เฮ้ย
ระวัง
ไอ้เหี้ยมีรู
แพ้
อ๋ออย่างนี้แท้เลยเหรอ
แพ้
ทำไมมันอยู่นิ่งๆไม่ได้อะเดินเดินมันเดินตลอด
อ๋อ เข้าใจแล้ว
การเล่นให้ดู
เข้าใจแล้ว
มึงไม่ใช้เมาส์อ่ะมึงจะเห็น vision ได้ไงอ่ะ แก้ได้แก้ได้แก้ปุ่มได้
ฝึกได้ครับอีฟ เหมือนทุกเกมทุกเกมอะเนาะใช้เมาส์หันนะ
อืม
ใช้เมาส์หันแล้วใช้ แล้ว
จะต้องไอ้นี่ไป set set ปุ่มอะ
เดี๋ยวปุ่มอ่ะ setting
default
เออ
Moving right moving left moving up moving down rotate left ไปครับ ไปครับน้อง น้องพร้อมบินแล้วครับ น้องพร้อมบินแล้วครับ
แล้วเกมนี้เขาขายเท่าไหร่
ขายสองร้อยแปดสิบเก้า
แล้วมันมีกี่ด่าน ไปเรื่อย
มันก็เดี๋ยวมันก็วนด่านซ้ำๆอ่ะมันแรนดอมอ่ะกัดไม่รู้ว่ามันมีกี่ด่าน มาแล้ว มาแล้ว ไปเลย
อาจารย์สุวินัย
อุ้ย
อาจารย์สุวินัยเกษียณแล้วเหรอ ไม่แก่ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้ไม่หรอกเลย แต่ยังดู เออเป็นเมืองจีนเนี่ย
ไปแล้ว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  การต่อไป มาแล้ว roll out วิ่งครับวิ่ง เอาแค่สิบสองคนเนาะ ไอ้คนพวกนี้มันเก่งจังวะไอ้เหี้ยตาย
ทำไมอะโดนโดนชนเหรอ
ลงหลุม ตายคนสุดท้ายพอดีเลยคนอื่นไม่รอด เยอะ ว้า
ตกรอบ
ว